สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชนิดา แสนเสนา รหัสนักศึกษา 6311210031 สาขาเศรษฐศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ ดิฉันได้ฝึกงานกลุ่มงานการเงินโรงพยาบาลหาดใหญ่ โรงพยาบาลหาดใหญ่เป็นโรงพยาบาลในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข อีกทั้งยังเป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่ผ่านการรองรับคุณภาพมาตรฐานสากล วิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลคือ โรงพยาบาลชั้นนำที่มีคุณภาพเป็นเลิศเพื่อท้องถิ่นภาคใต้ ต่อมาเรามาดูโครงสร้างของกลุ่มงานการเงินกันค่ะ จะแบ่งออกเป็น 4 งานด้วยกันคือ 1. งานตรวจสอบ 2. งานธุรการการเงิน 3. งานรับเงิน และ 4. งานจ่ายเงิน และเรามาดูรายละเอียดของแต่ละงานกันค่ะ งานตรวจสอบเป็นงานเกี่ยวกับการตรวจสอบหลักฐานการเบิกจ่ายโครงการทุกประเภท การตรวจสอบหลักฐานหนี้การค้า งานธุรการการเงินเป็นงานเกี่ยวกับการรับหนังสือจากฝ่ายบริหารและกลุ่มงานต่างๆ งานรับเงินเป็นงานเกี่ยวกับการรับเงินนอกงบประมาณและรับเงินนอกอื่นๆ งานจ่ายเงินเป็นงานเกี่ยวกับการจ่ายเงินเดือน จ่ายค่าตอบแทน จ่ายเจ้าหนี้การค้า และเจ้าหนี้อื่นๆ นี่คืองานทั้งหมดของกลุ่มงานการเงิน แต่ตัวหนูเองนั้นได้ฝึกงานในส่วนของงานจ่ายเงิน ลักษณะของงานจ่ายเงินนั้นมีด้วยกัน 2 ส่วนคือ ส่วนที่ 1 งานด้านข้อมูล งานด้านข้อมูลเป็นงานเกี่ยวกับเอกสาร จัดทำเอกสารใบสำคัญจ่าย ตรวจสอบเลขใบส่งของคู่กับใบรายการเจ้าหนี้การค้า ตรวจสอบรายงานขอเบิกเงินคงคลัง เสนอเอกสาร จัดเก็บเอกสาร และแนบใบวางบิล และในส่วนที่ 2 คืองานด้านการบริการ ด้านการบริการเป็นการรับส่งเอกสารให้กับผู้แทนของบริษัทที่เข้ามาแนบใบวางบิล ให้ข้อมูลผู้แทน สอบถามรายละเอียดผู้แทนไม่ว่าจะเป็นชื่อบริษัท อีเมล เบอร์โทร รวมทั้งการรับสายและโทรศัพท์แจ้งบริษัทค่ะ ต่อมานะคะ เรามาฟังสิ่งที่ได้รับจากการฝึกงานกันค่ะ 1. ความรู้ใหม่เกี่ยวกับด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นใบสำคัญจ่าย ใบวางบิล ใบกำกับภาษี รายงานขอเบิกเงินคงคลัง เงินบำรุง และโปรแกรม GFMIS ของโรงพยาบาลค่ะ 2. คือสิ่งที่ต้องรู้และจำคือลำดับขั้นตอนของการทำงานด้านการจ่ายเงิน เมื่อทำงานนั้นๆเสร็จแล้วจะต้องส่งต่อให้ใคร หรือทำอย่างไรในส่วนต่อไป 3. ต้องมีความละเอียดรอบคอบ เนื่องจากงานเกี่ยวกับตัวเลข การเบิกจ่ายเงินของโรงพยาบาล จะต้องตรวจเช็คอย่างรอบคอบไม่ให้เกิดความผิดพลาด 4. ทักษะการสังเกต สายตาต้องกว้างไกล และไวต่อสิ่งผิดพลาด 5. ทักษะของการพูดคุยสื่อสาร ตอบคำถาม และให้ข้อมูลแก่ผู้แทนบริษัท 6. การแก้ไขเฉพาะหน้า การรับมือกับผู้แทนบริษัทที่ไม่น่ารักกับเรา 7. การบริหารจัดสรรเวลาในการทำงาน ที่ตัวเองได้รับมอบหมายให้เสร็จทันเวลา 8. สอบถามพี่เลี้ยงเกี่ยวกับรายละเอียดขั้นตอนต่างๆ หรือสิ่งที่เราสงสัย สิ่งที่เรายังไม่ชัดเจน เพื่อป้องกันการผิดพลาดในการทำงาน 9. การอยู่ร่วมกันในสังคมวัยทำงาน การปรับตัวให้เข้ากับพี่ๆในที่ฝึกงาน และ 10. สิ่งสุดท้ายสำคัญมากๆเลยค่ะ เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าเราเป็นคนอย่างไร คือการวางตัว การมีมารยาท การตรงต่อเวลา สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆในกลุ่มงานการเงินโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะ ที่มอบความรัก ความเมตตา เอ็นดู ดูแลน้องคนนี้เสมอตลอดการฝึกงาน และการฝึกงานในครั้งนี้จะเป็นประสบการณ์ในการทำงานต่อไป หากน้องคนไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ และขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ